สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆอร่อยด้วยกับครัวแม่หงค่ะ ค่ะคลิปนี้แม่หงก็จะพาทำหมูฝอยไว้กินหรือจะทำขายคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือจะใส่กล่องขายสร้างอาชีพก็ได้เลยนะคะ เพราะเมนูนี้เด็กๆชอบมากค่ะ กินคู่กับข้าวเหนียว กินง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ หิวเมื่อไหร่เอาออกมากินได้ค่ะ เพราะสามารถเก็บใส่กระปุกใส่กล่องไว้ เวลาหิวเราสามารถนำออกมากินได้เลยนะคะค่ะแม่หงก็จะทำเก็บใส่กระปุกไว้นะคะ ขั้นตอนแรกแม่หงนำเนื้อหมูส่วนสะโพกบน 1 กิโลมาต้มนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ต้มประมาณ 40 นาทีนะคะ พอครบเวลา 40 นาทีแม่หงก็จะนำมาน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นอุณหภูมิปกตินะคะ เราจะแช่หมูไว้ให้พออุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาฉีกหมูกันค่ะ พอหมูของเราอุ่นๆพอจับได้เราก็จะมาทำการฉีกนะคะ อย่าปล่อยให้หมูเย็นนะคะ มันจะไม่เป็นเส้นสวย แล้วก็แนะนำให้ซื้อหมูสดนะคะ แต่หมูที่แม่หงทำนี้จะเป็นหมูแช่ฟิตแช่เย็นผ่านการแช่มาแล้ว ก็จะไม่ค่อยเส้นสวยนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านที่ทำขายแนะนำให้ซื้อหมูสดๆเลยนะคะ จะดีมากค่ะ หลังจากที่เราใช้ค้อนทุบแล้วนะคะ แล้วก็มาฉีกเป็นเส้นค่ะ สำหรับวิธีฉีกนะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ จะฉีกเส้นเล็กเส้นใหญ่ตามความชอบเลยค่ะ เวลาเราไปซื้อหมูมาทำหมูฝอยนะคะแม่หงแนะนำให้ซื้อเนื้อหมูส่วนสะโพกบนนะคะ ให้บอกแม่ค้าแบบนี้ค่ะ และแนะนำให้ซื้อหมูสดๆนะคะ จะทำออกมาสวยแล้วก็เส้นยาวสวยค่ะ แต่ส่วนของแม่หงนี้เป็นหมูแช่ฟิตทำกินเองค่ะ ถ้าทำขายนะคะ ยิ่งฝอยมากเท่าไหร่ยิ่งฟูดีนะคะ แล้วหมูของเราก็จะได้เยอะค่ะ แต่แม่หงทำกิน จะฉีกแค่นี้ก็พอค่ะ ค่ะ เราก็ได้ฉีกหมูจนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการปรุงนะคะแม่หงจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 2 ขีดหรือว่า 200 กรัมค่ะ ความหวานนี้ใส่ตามชอบนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ แม่หงก็จะใส่ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชาพูนๆค่ะ ตามด้วยรสดี 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็นำเนื้อหมูที่เราฉีกลงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะคลุกเคล้าจนน้ำตาลละลายดีจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับหมูเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราคลุกเคล้าจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ชิมดูรสชาติค่ะ หากเราชอบรสแบบไหนนะคะเราก็สามารถเติมเครื่องปรุงลงไปอีกได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมันใส่กระทะแม่หงจะใช้น้ำมัน1ขวดนะคะต่อหมู1กิโลค่ะเราจะเปิดไฟกลางๆนะคะรอให้น้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนแม่หงก็จะนำหอมแดงที่แม่หงซอยผึ่งไว้นะคะประมาณ200กรัมค่ะลงไปเจียวค่ะ เราก็จะเจียวหอมแดงไปสักพักให้แค่มีกลิ่นหอมนะคะแล้วเราก็นำหมูฝอยที่เราเตรียมไว้ลงไปทอดเลยค่ะเราจะทอดแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะเหลืองนะคะ ค่ะพอหมูของเราเริ่มเหลืองแบบนี้นะคะเราจะหรี่ไฟลงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทอดต่อจนเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ พอหมูของเราเหลืองกรอบได้ที่ก่อนที่จะตักออกนะคะให้เร่งไฟนะคะ ให้เปิดไฟเพิ่มนะคะเพื่อให้หมูไม่อมน้ำมันมากเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักออกนะคะ เราก็จะกดน้ำมันออกด้วยค่ะ เราจะตักใส่ชามที่มีรูนะคะ ระหว่างที่หมูฝอยของเรายังร้อนนะคะ ให้นำทัพพีหรือนำภาชนะ หนักๆนะคะให้กดบีบรีดน้ำมันออกค่ะเพื่อไม่ให้หมูฝอยของเราอมน้ำมันเกินไปนะคะแต่แนะนำให้ทำตอนหมูยังร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่กระดาษนะคะกระดาษทิชชู่ซับมันค่ะ เราจะผึ่งแล้วก็นำกระดาษทิชชู่ซับ น้ำมันออกจนแห้งสนิทดีนะคะ หรือจะนำไปตากแดดผึ่งแดดก็ได้ค่ะแม่หงก็จะใช้วิธีซับออกแบบนี้นะคะเราจะซับขณะที่หมูยังร้อนนะคะ ห้ามซับเวลาหมูเย็นนะคะเพราะว่าจะทำให้หมูฝอยของเราหักนะคะจะไม่สวยค่ะแม่หงก็จะทำการซับน้ำมันออกหลายๆรอบเลยนะคะสังเกตได้ในกระดาษทิชชู่ของเรานะคะ น้ำมันจะเยอะมากค่ะ เราก็จะทำการซับไปจนกว่าน้ำมันจะ สะเด็ดจะแห้งดีนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้หมูฝอยรสชาติไม่หวานมากนะคะแม่หงจะไม่ทำหวานมากค่ะสำหรับท่านที่ชอบหวานให้เพิ่มน้ำตาลนะคะ สูตรนี้จะหวานน้อยนะคะ แม่หงก็จะผึ่งไว้ให้เย็นค่ะพอเย็นเสร็จแม่หงก็จะเก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทค่ะเมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะคะกินง่ายค่ะเวลาเราหิวเราก็นำเอาออกมาแล้วก็กินคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็อร่อยมากๆค่ะเก็บไว้ได้นานค่ะหรือจะทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะคะ ใหม่ๆก็ให้ทดลองทำชิมดูรสชาติก่อนนะคะทำให้ชินให้เข้ามือนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยทำสร้างเป็นอาชีพค่ะ สุดท้ายนี้แม่หงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากครัวแม่หงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ